สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาอยู่กับมาริแล้วนะคะ ในช่องมาริฟอร์ดนะคะ วันนี้นะคะมาริจะพาทุกคนนะคะไปรีวิวนะคะ Ford Ranger นะคะ ตัวด้านหลังของมารินะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Ford Ranger XLT นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าออปชันแล้วก็ชุดแต่งที่มาริแต่งให้กับลูกค้ามีอะไรบ้างนะคะ ตามไปดูกันเลย ค่ะสำหรับตัวด้านหน้าของมารินะคะ Ford Ranger XLT สีน้ำเงินคันนี้นะคะมาริแต่งหน้า F Spider ให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ที่มันแปลกตาไปก็คือ F Spider ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกกระจังหน้าได้นะคะ ว่าต้องการกระจังหน้าแบบไหนเนาะรถคันนี้ก็เขาก็เลือกมาเป็นกระจังหน้าม้า Mustang นะคะ อย่างนี้เลยนะคะ พร้อมลูกเล่นด้านข้างนะคะ เป็นแถบสีแดงอย่างนี้นะคะ ออกแบบเองได้นะคะ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นคำว่า Ranger นะคะ เป็นตัวอักษรอะคริลิกนะคะ เพิ่มให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ไฟตัว C ตัวนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกของเราจะมีมาให้อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะในในรุ่น XLT นะคะ แล้วก็เปลี่ยน ไม่ได้เปลี่ยนสิ เป็นการทำไฟจากโคมเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นไฟ Mustang นะคะทำจากโคมเดิมของลูกค้านะคะ เป็นครีบสามครีบอย่างนี้นะคะ พร้อมไฟ Daytime วิ่งตอนกลางวันนะคะ แล้วก็วงแหวนด้านในก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเล่นสีได้เลยนะคะ ต้องการสีแบบไหนนะคะ มีสีแดงสีน้ำเงินลูกค้าเลือกได้นะคะ วงแหวนด้านในตรงนี้ก็เลือกได้นะคะ อยากได้เป็นสี่เหลี่ยมหรือว่าอยากได้เป็นวงกลมนะคะ ตัวนี้เลือกได้เลยนะคะ แล้วก็ในชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ก็จะใส่คิ้วล้อขนาด หก นิ้วให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้เป็นคิ้วล้อใหญ่นะคะ พร้อมแม็กและยางนะคะ แม็กลายดอกไม้นะคะ ยางมอนสเตอร์นะคะ เป็นยางที่ อยู่บนท้องถนนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ นี่นะคะ ตัวด้านข้างนะคะของเจ้า Ranger XLT ตัวนี้นะคะ สติกเกอร์ตัวนี้ลูกค้าออกแบบเองนะคะ หรือลูกค้าอยากได้แบบไหนก็ส่งมาแบบมาให้มาริได้นะคะ เดี๋ยวมาริจะบอกช่างให้นะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าเลือกแบบเองไม่ได้นะคะ ก็สามารถทักมาดูแบบกับมาริได้นะคะ ขอแบบดูกับมาริได้นะคะ มีลายให้เลือกกว่าร้อยกว่าลายเลยนะคะสำหรับสติกเกอร์ด้านข้างตรงนี้นะคะ แต่งเรียบๆนะคะ ตัวตัวนี้นะคะไม่แต่งเยอะนะคะ แล้วก็ด้านบนนะ ติดเป็นคิ้วกันนะคะของ ฟิล์มนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกได้เช่นกันนะคะ ว่าต้องการกี่ ตัวนี้นะคะ ด้านหลังของเขานะคะ เซนเซอร์สี่จุดนะคะ นะคะให้กับ แล้วก็ ของเขานะคะทุกของได้เยอะนะคะตัวนี้นะคะบรรทุกของได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันเลย เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันบ้างนะคะ สำหรับด้านในของเจ้า XLT นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานแล้วนะคะ เป็นเบาะแบบพรีเมียมเลยนะคะแล้วก็พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ นี่นะคะแล้วก็หน้าจอขนาด แปด นิ้วนะคะสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้เลยนะคะตัวนี้นะคะที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติไฟหน้าอัตโนมัตินะคะ และด้านหลังของเราก็นั่งได้อย่างสบายเลยนะคะไม่เบียดกันด้วยนะคะสำหรับครอบครัวไหนนะคะที่มีเด็กนะคะเรามีที่ใส่เบาะเด็ก ไอโซฟิก ให้กับลูกค้าด้วยนะคะแล้วก็ตรงกลางเรามีที่วางแก้วมีที่รองมือให้กับลูกค้านะคะตัวนี้นะคะ ที่วางแก้วก็มีให้ข้างหน้าด้วยนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นที่ต่อ ยู เอส บี แล้วก็เป็น ฟังก์ชันต่างๆนะคะตัวนี้ โอเค นี่นะคะ คันอีกที เป็นเกียร์หกสปีดนะคะ ราคา แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะตัวนี้ เกียร์ธรรมดาค่ะ เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันด้านหน้าเลยเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยมาริพาชมรอบคันแล้วก็ภายในเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะอยากจะออกรถ XLT นะคะแล้วแต่งสวยๆแบบนี้นะคะอยากได้สติกเกอร์แบบนี้นะคะก็สามารถทักมาสอบถามโปรโมชั่นกับมาริได้นะคะเดี๋ยวมาริจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ท้ายคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับมาริด้วยนะคะขอบคุณค่ะ